สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว นักวิชาการรัฐธรรมนูญชี้คำวินิจฉัยคดีบ้านพักทหารยังขาดความชัดเจน ตรวจสอบไม่ครบถ้วนตามหลักการ โดยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสัน เลี้ยงบุญเลิศชัย นักวิชาการด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายมหาชน คณะนิติศาสตร์จุฬา ได้โพสต์ข้อความแสดงความเห็นกรณีคำวินิจฉัยปมบ้านพักทหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เกษียณอายุมาแล้วเป็นเวลานานว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ โดยมติศาลรัฐธรรมนูญเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันได้ระบุว่ามีหลายท่านถามความเห็นผมเกี่ยวกับ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญกรณีบ้านพักทหารของนายกรัฐมนตรีว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ในเบื้องต้นนั้นคงต้องรออ่านคำวินิจฉัยฉบับเต็มของศาลรัฐธรรมนูญเสียก่อน อย่างไรก็ดีจากที่ฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ประกอบกับที่สื่อต่างๆ มีการสรุปคำวินิจฉัยออกมา ด้วยความเคารพต่อการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญตามหลักกฎหมาย รัฐธรรมนูญแล้ว ผมเห็นว่า คำวินิจฉัยนี้อาจยังไม่มีความชัดเจนมากนัก กล่าวก็คือ หากพิเคราะห์ตามโครงสร้างบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญจะพบว่าศาลรัฐธรรมนูญมุ่งเน้นไปตรวจสอบเพียงว่า การที่นายกรัฐมนตรีอยู่บ้านพักรับรองที่กองทัพบกจัดเตรียมไว้ให้ พร้อมออกค่าน้ำค่าไฟให้นั้น เป็นกรณีที่กองทัพปฏิบัติต่อบุคคลอื่นๆในธุรกิจการงานปกติหรือไม่ เพราะหากเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะเข้าข้อยกเว้นไม่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามมาตรา 184 วงเล็บ 3 ซึ่งท้ายที่สุดท่านเห็นว่าเป็นเรื่องที่กองทัพปฏิบัติกับอดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกเป็นเรื่องปกติ จึงไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอันจะส่งผลให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง แต่ต้องไม่ลืมว่ากรณีบ้านพักทหารนี้เป็นกรณีที่กำลังกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีมีพฤติกรรมของการขัดกันแห่งผลประโยชน์ โดยตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยการขัดกันของผลประโยชน์ หลักการนี้จะอยู่บนหลักความไว้เนื้อเชื่อใจสาธารณะ ที่มีความมุ่งหมายสำคัญที่จะป้องกันมิให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัว อันจะเป็นการกระทบต่อการทำหน้าที่ของตนอย่าง ภาวะวิสัย ในฐานะผู้แทนของปวงชนซึ่งเป็นเรื่องประโยชน์ส่วนรวม ดังนั้นการพิจารณาเพียงแค่ส่วนของผู้ให้ประโยชน์ อย่างกองทัพ ว่าการให้บ้านพักพร้อมค่าน้ำค่าไฟ เป็นกรณีปกติวิสัยหรือไม่อาจไม่ครบถ้วนตามหลักการ หากแต่ศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องพิเคราะห์ต่อไปอีกด้วยว่า นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รับประโยชน์ มีพฤติการที่เข้าข่าย เป็นการตัดสินใจใดๆ ลงไปในตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเอง เพื่อตอบแทนกองทัพหรือไม่อย่างไรด้วย การที่ศาลรัฐธรรมนูญมิได้เข้าไปพิจารณาโดยละเอียด ถึงการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั้น จึงอาจเป็นการสอบตรวจสอบที่ยังไม่ครบถ้วน สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าการขัดการแห่งผลประโยชน์อย่างที่พึงจะเป็นครับ #รออ่านคำวินิจฉัยฉบับเต็ม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ผลประโยชน์ประยุทธ์ เวรกรรมของประชาชนที่ต้องเอาภาษีไปเลี้ยงดูประยุทธ์ ศาลรัฐธรรมนูญเนรคุณชาติบ้านเมือง วินิจฉัยช่วยโจรประยุทธ์ จันทร์โอชาสมรู้ร่วมคิดกับโจรชั่ว ต่อไปก็เขียนกฎหมาย ตรงๆไปเลยครับ อย่าเขียนแบบศรีธนญชัย ให้คนตัดสินกับคนผิดสมรู้ร่วมคิดกัน ต่างตอบแทนกันด้วยผลประโยชน์ของรัฐ ได้ เช่น ผมตั้งคุณมา ผมขึ้นเงินเดือนขึ้นสวัสดิการให้คุณ คุณต้องทำคุณแทนอะไรแบบนี้ ต้องปฏิรูปองค์กรนี้อย่างจริงจัง ก่อนจะตรวจสอบใคร ต้องให้คนอื่นตรวจสอบก่อนนะ งงเหมือนกันระเบียบกองทัพใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญว่าจริงไหม คำว่ารับรองกับพักอาศัย ใครรู้ช่วยตีความหน่อยนะคะ เขียนกฎหมายแบบกำกวม ขาดความชัดเจนเล่นคำภาษาไทย ต้องมาแปลไทยเป็นไทย ต้องมีคณะบุคคลตีความ จะเอาความยุติธรรมมาจากไหน ถ้าหากคณะนั้นขาดความเที่ยงธรรม งานนี้โดนแน่ เรื่องไกลไม่จบ เตรียมร้องปปช. 7 ธันวาคมนี้ สอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2563 นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสว ได้เปิดเผยว่า คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีสิทธิอยู่บ้านพักรับรองได้ ตามระเบียบของกองทัพบกนั้น ดูจะมีปัญหาตามมา ทั้งในเรื่องของการรับประโยชน์เกิน 3,000 บาท และเรื่องการใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญและกฎหมาย แม้หลายฝ่าย จะอ้างว่าเรื่องนี้ควรจบได้แล้ว เพราะคำวินิจฉัยดังกล่าวออกมาแล้ว แต่อาจไม่เป็นเช่นนั้น เพราะหากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีพฤติการที่ไม่ชอบตามความ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 234 วงเล็บ 1 เรื่องนี้ย่อมจบยาก และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็มีหน้าที่และอำนาจเข้ามาไต่สวนได้ นายเรืองไกรกล่าวต่อว่าสิ่งที่นักการเมืองและหลายฝ่ายมองไม่ทะลุก็คือตามนัยยะ คำวินิจฉัยที่ 27/2544 ที่วินิจฉัยว่าระเบียบไม่ใช่บทบัญญัติของกฎหมาย ดังนั้นระเบียบของกองทัพบกดังกล่าวย่อมไม่ใช่บทบัญญัติของกฎหมาย การยกระเบียบของกองทัพบกมาวินิจฉัยจึงอาจไม่ชอบ เพราะว่าถ้าพรบ.วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 73 บัญญัติว่า คำวินิจฉัยต้องยกบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายมาอ้างอิงเท่านั้น ดังนั้นการยกระเบียบของกองทัพบกซึ่งมีใช่บทบัญญัติของกฎหมายมาอ้างจึงไม่อาจทำได้ อีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญเคยโดนประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉบับที่ 3 ยุบซึ่งมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการนำระเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตง.มาใช้ในคำวินิจฉัยที่ 47/2547 ดังนั้นเมื่อคำวินิจฉัยนำระเบียบของกองทัพบกมาใช้จึงไม่เป็นไปตามมาตรา 73 กรณีย่อมมีปัญหาตามมาว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าข่ายจงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 234 วงเล็บ 1 หรือไม่ เรื่องนี้จึงยังไม่จบ และเตรียมจะร้องขอให้ปปช.ไต่สวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าจงใจใช้อำนาจขัดกฎหมายตามความในมาตรา 234 วงเล็บ 1 หรือไม่ในเช้าวันที่ 7 ธันวาคมนี้โดยส่งเป็นหนังสือทางไปรษณีย์หรือ EMS โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถูกต้องมากๆศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วถือเป็นที่สุดก็จริงแต่ก็ต้องตัดสินอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายจึงถือว่าผ่านหากตัดสินโดยผิดหลักการกฎหมายเพื่อเจตนาช่วยเหลืออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ถือว่ามีความผิดฐานทุจริตประพฤติมิชอบขอถามนักกฎหมายทั่วประเทศหน่อยครับว่าประเทศไทยต้องใช้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหรือต้องใช้กฎระเบียบข้อบังคับของกองทัพเป็นหลักกันแน่ ที่มาของศาลปปช.กกต.มาจากไหนใครรู้บอกด้วยนะ คงจะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก จะร้ององค์กรไหนก็มันจัดตั้งกันมาทั้งนั้น ต้องเล่นแบบมวยวัดเลย ออกมาร่วมกับม็อบ ไล่มันกันเลย ไม่ค่อยจะหวังอะไรกับองค์กรอิสระแล้วไปเถอะ ทั้งกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ ร้องมันบ้าง ร้องไว้เป็นหลักฐานเผื่อวันไหนอำนาจตกถึงมือประชาชน จะได้เช็คบิลให้หมด จัดไปเลยคุณเรืองไกร ประชาชนยังสับสนกันอยู่ ให้เป็นบัญญัติมาตรฐานเดียวกันด้วย ขอบคุณครับ ช่วยให้กระบวนการยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์ด้วย ใครบิดพริ้วเอ็นเอียงควรได้รับการลงโทษ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ